ที่จังหวัดนครปฐมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำพุทธศาสนิกชนแต่งกายชุดขาว ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและเวียนเทียนรอบองค์พระปฐมเจดีย์เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกประจำปี 2568 วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นายยงยุทธ สวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระปฐมเจดีย์ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ประจำปี 2568 ณ บริเวณวิหารหลวง องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ประชาชนและนักท่องเที่ยว ต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดขาวร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
นางสาวอรพร คัมภีรศาสตร์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมกล่าวว่า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม ร่วมกับจังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 5-11 พฤษภาคม 2568 โดยเชิญชวนข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เวียนเทียน ตลอดจนทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ลดละเลิก อบายมุขทั้งปวง ณ วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร และวัดใกล้บ้าน และจัดพิธีแสดงมุทิตาสักการะแด่พระสิริวชิรเวที เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เจ้าอาวาสวัดสิริวัฒนาราม ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประจำปี 2567 สาขาส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ ซึ่งได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนาราม เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญของโลก
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ